ห้างแม็กวาลูมาร์ทจะมีขอโปรโมทหน่อยนะ มีสินค้าดอยคำของในหลวง มีน้ำแบบราคาไม่แพงมาก ราคาแพ็คหนึ่งสี่กล่องสามสิบสี่สิบบาทแบบเนี้ย เป็นสินค้าดอยคำแล้วก็สินค้าทั่วไปมีแบบแพ็คแล้วก็แบบข้าวสารอาหารแห้งทุกอย่าง ไปเหอะแกครั้งหนึ่งแกต้องเข้าห้างแม็กวาลูมาร์ทดู เป็นของบริษัทอีออนบริษัททางการเงิน ฉันจะบอกให้ว่าหลายอย่างเช่น อย่างเช่น การวงการคุณทักษิณไม่ชอบโครงการที่เป็นบ้านจัดสรร เพราะว่าพอคนจนมองบ้านจัดสรรแล้วฝันว่าอยากจะได้ แต่แต่มีไม่ได้ อืม คือมึงต้องเข้าใจก่อนว่า ในวันหนึ่งเนี่ยถ้ากูมีอำนาจเด็ดขาดใช่ปะล่ะ <laughs> ก็ถ้ามีอะไรเงี้ย คือกูจะใหญ่กว่าพวกมึงคำพูดกูจะมีคุณค่ามากกว่าไง ถ้ากูมีก็มีกูมีโอกาสมากกว่าพวกมึงไง เข้าใจปะล่ะ ว่าไอ้ที่ด่าๆเนี่ยไอ้พวกมันก็ดูบ้างไม่ดูบ้าง <laughs> ดูไงมันต้องดูไงทีนี้คืออำนาจพวกมึงมีมากกว่า จริง ๆ แล้วอะมึงต้องทำเหมือนพ่อมึง จริงแล้วมึงต้องทำตัวแบบว่าไม่เยอะ แล้วมึงก็ไปตรวจสอบผู้หน่วยงานทยอยไปดูพวกหน่วยงานเหมือนยิ่งลักษณ์ทำเนี่ยไอ้พวกว่างๆง่อยๆแดงสาวๆมันจะทำก็ได้นะนั่นดิก็ต้องทำอะแล้วแต่ถ้าทีนี้พอมึงทำตัวเยอะปั๊บนี้มึงจะไปไหนเงี้ย คนก็รู้แล้วว่ามึงเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินใช่ปะล่ะมึงต้องทำตัวแบบสันโดษเข้าใจปะมึงกูถามจริงเหอะมึงไม่รู้จักคำว่าข้าวพระเจ้าใช่ปะ <laughs> ไม่ใช่ฉันจะเล่าให้ฟังนี่คือข้าวโพดฉันแม่งลดเหลือฝักละห้าสิบบาท ถ้าแกไปตอนกลางคืนมันจะลดเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ฉันเห็นคนฉันไม่คนฉันเป็นคนไม่ดูถูกใครฉันบอกเลย ฉันรู้เลย คือแบบว่าเดินไปกลิ่นตัวกบกูเลย <laughs> แต่แต่งตัวดูดีนะ แต่กลิ่นตัวใครคงทำงานมาอาจจะใช่ แบบว่าพอเดินไปใช่ปะเดินมาเสร็จแกก็คือเหมือนคนจนธรรมดานี่แหละมาเดินเลือกช้อยอาหารข้างหน้า เดินดูว่าจะกินอะไรอยากกินอะไรแบบว่าฉันเห็นแบบนี้แล้วฉันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำแบบนี้ดีกว่า เป็นแบบนี้ดีกว่า แต่มีถี่มากไม่ได้เซเว่นน่ะมีได้ แต่เยอะขนาดนี้ไม่ได้